สุนัขเป็นอัมพาตจากเห็บทำยังไงดี โรคนี้ในบ้านเราถือว่าค่อนข้างพบได้ทั้งปี ซึ่งส่วนตัวคิดว่าน้องหมาที่ป่วยเป็นโรคนี้ แวะเวียนเข้ามารักษาเป็นประจำทุกเดือนเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นโรคที่พบได้ในสุนัขทุกเพศทุกวัยและทุกสายพันธุ์ แถมยังส่งผลต่อระบบต่างๆของร่างกายได้อย่างเป็นวงกว้าง ซึ่งเป็นโอกาสที่เราจะทำให้น้องหมาเสียชีวิตได้หากรักษาได้ไม่ทันท่วงที อาการที่พบก็คือ น้องหมามีไข้สูง ซึม เบื่ออาหาร โลหิตจาง มีขี้ตา มีน้ำมูก และมีเลือดกำเดาไหลออกมา เนื่องจากโรคนี้ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้เกล็ดเลือดต่ำ พอเลือดไหลก็ทำให้หยุดยาก อาจจะพบจุดเลือดออกบริเวณตาขาว เหงือก และผิวหนังได้ ในรายที่ภูมิคุ้มกันไม่ดี จะแสดงอาการแบบเฉียบพลัน ส่วนรายที่มีภูมิคุ้มกันดี ก็จะแสดงอาการแบบเรื้อรัง ประมาณ 30-120 วัน ทำให้มีปัสสาวะสีเข้มแดง มีภาวะแทรกซ้อนตามมามากมาย เช่น ภาวะไตวาย ไขกระดูกทำงานบกพร่อง ม้ามโต และอาจเสียชีวิตได้นั่นเอง ท้ายนี้ขอย้ำว่า ถึงแม้น้องหมาของคุณจะไม่มีเห็บเลย ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ป่วยเป็นโรคนี้นะครับ เพราะแค่เห็บเพียงตัวเดียว ก็สามารถนำมาสู่น้องหมาได้แล้ว อย่าลืมว่าเห็บมันกระโดดขึ้นขึ้นลงลงไปมาได้ การป้องกันเห็บและหมั่นพาน้องหมาไปตรวจเลือดอย่างเป็นประจำอย่างน้อย ปีละ2 ครั้ง จึงเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าน้องหมาของคุณป่วยเป็นโรคเห็บ แนะนำให้หาแอนตินอร์มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ calflex เพื่อบำรุงระบบประสาท ช่วยในการฟื้นตัวของสุนัขที่เป็นโรคเห็บมานะครับ ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ